สวัสดีเพื่อนๆของพะโล้หลังจากที่เราได้เพาะเห็ดนางฟ้ามาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้เห็ดนางฟ้าจะออกมาหลายต้นมาก เราก็เลยจะมาทำแหนมเห็ดกัน วิธีการทำแหนมเห็ด เราก็จะเอาเห็ดนางฟ้ามาฉีกเป็นเส้นๆ และก็ ผสมด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่ น้ำตาล เกลือ แล้วก็กระเทียม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน ในขั้นตอนแรกเราก็จะเอาเห็ดที่เราฉีกเอาไว้แล้วไปล้างน้ำ เราจะเอาเห็ดนางฟ้าที่เราฉีกเป็นเส้นๆแล้วมาล้างน้ำ ล้างน้ำประมาณรอบ 1-2 รอบ ล้างเพื่อขจัดเศษขี้ผงที่มีมากับ เห็ดออกไปก่อน พอเราล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมาเสด็จให้แห้ง เราใช้เห็ดประมาณ 500 กรัม ในการที่จะทำแหนมเห็ดในครั้งนี้ เราก็จะล้างเห็ดสัก2น้ำ พอเสร็จจากขั้นตอนล้างเห็ดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ นำไปพักให้สะเด็ดน้ำ และเราก็จะเอาไปนึ่งในหม้อนึ่ง ต่อไปเราก็จะมาเห็ดใส่ในหม้อนึ่ง ในหม้อนึ่งเราก็จะเอาผ้าขาวบางปูก่อน เพื่อที่ว่าเห็ดจะได้อยู่ในผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางที่เราใช้ก็เป็นผ้าขาวบางลักษณะเดียวกับผ้าขาวบางที่เราใช้ในการนึ่งข้าวเหนียว เราก็จะเอา เห็ดนางฟ้าฉีกฝอยของเรา เอามานึ่ง ในหม้อนึ่ง นึ่งประมาณ 15 นาที เดี๋ยวเรามาจับเวลา 15 นาที เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูเห็ดที่นึ่ง กันว่าเป็นยังไง ใกล้ถึง 15 นาทีแล้ว เดี๋ยวรอให้ครบ 15 นาทีค่อยเอาออก ตอนนี้แล้วก็ครบ 15 นาทีแล้ว โอ้ เราก็จะได้กลิ่นของเห็ด ร้อนมาก นี่คือลักษณะของเห็ดนางฟ้าที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้ว จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเสร็จแล้วเราจะเอาเห็ดไปล้างน้ำ 2 น้ำเพื่อที่ว่าจะได้ให้เมือกของเห็ดเนี่ยออกไปให้หมด ให้เมือกของเห็ดออกให้หมด ล้างสักประมาณ2น้ำ เราก็จะเอาเห็ดที่นึ่งแล้ว มาล้างน้ำ เสร็จแล้วเราก็จะมาบิดให้น้ำออกให้หมด อีกครั้งหนึ่ง สังเกตเห็ดที่เรานึ่ง พอเสร็จปุ๊บเหลือเห็ดออกมา นิดเดียว นี่คือเห็ดที่ได้ น่าจะประมาณ 500 กรัมได้ หลังจากที่เราล้างเห็ดเรียบร้อย แล้วก็ ทำให้สะเด็ดน้ำ เราก็จะมาใส่ส่วนผสม แหนมเห็ดที่เราทำ เราจะใช้คู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ แหนมเห็ดนี่ประมาณ 500 กรัม ส่วนข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ก็ประมาณ100 กรัม น้ำตาลกับเกลือนี่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ เราก็ผสมลงไป สำหรับ อันสุดท้ายก็จะเป็นกระเทียม กระเทียมนี่ก็ประมาณ100 กรัมหรือขีดหนึ่ง แล้วแต่คนชอบกระเทียมมากกระเทียมน้อย ถ้าชอบกระเทียมมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย หลังจากนั้นเราก็จะมาคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน คลุกเคล้าประมาณสัก ให้มันเข้ากันให้ทั่ว แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที หลังจากหมักได้ 30 นาทีแล้ว เราก็จะเก็บไว้ในกล่องสุญญากาศ หรือถ้าเกิด เราจะทำ ในถุงพลาสติกใส่เป็นแหนมตุ้มก็ได้ แต่ในครั้งนี้เราขอเก็บไว้ในกล่องสุญญากาศก่อนนะครับ เก็บไว้ในกล่องสุญญากาศโดยเป็นอุณหภูมิ ห้อง ประมาณสัก 2 วัน พอ 2 วันปุ๊บก็สามารถเอามาทานได้ แต่ถ้าเกิดคนที่ต้องการชอบเปรี้ยวมาก ก็อาจจะต้องเก็บไว้มากกว่า 2 วัน อาจจะ 3 วัน ขึ้นไป สรุปเรียบร้อยสำหรับการทำแหนมเห็ดในวันนี้ เราก็จะเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง อย่างน้อย 2 วันตามที่ แจ้งไปเมื่อสักครู่ เรียบร้อยครับ สำหรับ การทำแหนมเห็ด